คุณสุริยา คุณเฮ็ดหยังแต่เช้าแท้ คุณเฮ็ดหยังแต่เช้าแท้ เฮ็ดโต๊ะซ่อมใหม่บ่
จ้า
พุ้น คาบซื่อๆ เด้พี่น้อง ยาสูบนั่น บ่มีไฟเด้นั่น แต่ขอให้ได้คาบ ผัวข้อย พุ้นน่ะ เฮ็ดโต๊ะอันซ่อมทีวีใหม่ ว่าสิไปเอาดีทางอัน เฮ็ดอิหยังก่อ <laughs> ว่าสิเอาดีทางครีเอเตอร์ ย้านบ่คืออยู่ เฮ็ดโต๊ะใหม่กันดอก
คือหยัง ลดฮอดดาว ลดฮอดอันยอดวิว
เออ
ผีบ้า เหรียญเขาให้แล้ว ดาวให้แล้ว มาลดของเฮา ยอดวิวขึ้นไปแล้ว มีการมาลดอีกแม่นเอาตรรกะใดมาคำนวณ
เฮ็ดโต๊ะซ่อมทีวี อันโต๊ะทางนี้โต๊ะซ่อมทีวี ทีวีมาสองเครื่อง พุ้น แต่เครื่องใหญ่ๆ ใส่ละเครื่องใหญ่อีกเครื่องหนึ่ง เอาไปวางใส่ละ โอ้นี่ ข้อยก็ได้ เน่งสั่นแล้ว เหลียวบ่เห็นตา บ่มีโต๊ะวาง โต๊ะนี่สิเป็นโต๊ะซ่อมมิเตอร์ มัลติมิเตอร์ อันเพจก็ลด บาดนี้บ่แม่นว่าลดแต่อัน บ่แม่นว่าลดแต่ยอดวิว ยอดวิวลด มันเอาอิหยังมาวัดว่าอันยอดวิวเฮาขึ้นเกือบสิ 50,000 แล้ว ยอดวิวข้อยลดตั้ง 200 นาที มื้อวาน เอา
เขาเบิ่งเขาสะสมแล้ว มันมีอยู่ติ เขาเข้าไปเพื่อไปลบยอดวิวออก ตรรกะใดมาคำนวณ
งงแฮง งงแฮงกับยอดวิวลด
บ้าคักบ้าแน่ เฮ้ย มาเอ้ย
บ่ได้ตอกตะปูใส่บ่ เอาเทปใส่ติดไว้ซะก่อนติ โอ้โห โต๊ะซ่อมอลังการงานสร้างเลยทีนี้ เอานี่ไปเมี้ยนไว้ เฮ็ดใส่อีกโต๊ะหนึ่ง มื้อนี้ย้านได้เมี้ยนห้องนั่นอยู่เฒ่า มันบ่เป็นระเบียบอุบาทว์
มันก็เมี้ยน
เมี้ยนก็ คันบ่เมี้ยนกับเจ้าก็จะสิวางจั่งใดอีกเว้ย เดี๋ยวเจ้าก็สิหาบ่เห็นอีก เจ้าเมี้ยนกับเจ้าบ่ได้ดอก มื้อนี้มันต้องคาเฮ็ด ซ่อมทีวี ซ่อมทีวีใหญ่ พัดลมเทิงโต๊ะก็เบิดแล้วพี่น้อง พี่น้องป้องไป ใกล้สิเบิดแล้ว พัดลมบ่มีขายแล้วปีหน้า พัดลมมือสองนำร้านอันของเก่ากันก็แพงเกิน ขายโตละ 80 100 120 เจ้ามาซ่อมขายมือสอง เจ้าสิขายจักบาท บัดนี้เจ้าจั่งสิได้
กุดจับ 130 เหรอ
กุดจับ 130 โพดโพ